โว้ วิ่งเป็นใส่ชุดดำน้ำมาด้วยโคตรเท่และ map นี้ก็คือ map ที่เราจะต้องอยู่ในน้ำมาได้นานที่สุดก็คือ concept การเล่นแบบนี้มันก็เล่นคล้ายๆกับหลับก่อนแพ้ก็คือแบบเราจะต้องแบบอยู่ในน้ำมาได้นานที่สุดอะอากาศหมดก่อนก็คือแพ้ประมาณนั้นคือเล่นคล้ายๆกันเลยกับ map ก่อนที่เราเล่นแบบอุ้ยมาแล้วเริ่มเลยเหรอคือถ้าเราเดินเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดด้วยทุกคนอ้าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้น้องอย่ามาเข้าใกล้กูโอ้โหอะไรเนี่ยกูเพิ่งเริ่มไอ้น้องไอ้เบคอนเออผลักมันผลักมันอย่าให้เขามารังแกไม่ได้มึงเป็นอะไรมึงเหงาเหรอน้องโอ้โหแล้วมันเดินตามแต่กูด้วยไอ้น้องรักกันไว้ดีกว่าเกมมึงกูมึงเล่นเกมแรกจะเล่นกูซะแล้วเหรอคือทำยังไงให้พลังงานมันลดน้อยๆอ่ะคือต้องห้ามขยับเหรอไม่ต่างกันไม่ต่างกันแต่ว่าถ้าเราโดนผลักคือเปอร์เซ็นต์จะลดลดลงเยอะมากเลยนายปะอ๋อต้องว่ายน้ำเหรอคือยังไงแป๊บนึงผมงงว่ะตายกูตายคนแรกไปเนี่ย No อ๋อต้องอยู่ที่สูงใช่ปะอ๋อยิ่งอยู่สูงคือมันจะยิ่งลดลดน้อยอ๋อแปลว่าที่ยิ่งอยู่ต่ำคือแรงดันน้ำมันเยอะใช่ปะคือมันจะทำให้เราเสียพลังงานเยอะมันก็เล่นตามกฎฟิสิกส์ของโลกชีวิตเป็นจริงอยู่นะไอไอแบบนี้ถ้าเราอยู่บนบนแบบผิวๆน้ำมันแบบความดันแรงน้ำมันจะต่ำไงใช่ปะเป็นละเป็นละเป็นละโอเค รอบแรกแค่ลองเชิงไงรอบต่อไปอะของจริงเดี๋ยวมีโอ้นี่ไงมันมีของขายด้วยอ่า bubble air bubble อันนี้น่าจะเพิ่มช่วยเพิ่มอากาศขึ้นหรือเปล่าอากาศนี้ชาร์กซื้อฉลามมาด้วยเหรอฉลามทำอะไรได้อะอุ้ยเรามี The Wolf ด้วยแต่ว่ามันขายเป็น Robux กันดิแล้วก็ตรงนี้มีฉลามขายเอาฉลามไปไล่กัด player ได้นะตรงนี้โอ้จริงด้วยนะครับถ้ายิ่งอยู่บนบนพลังงานมันจะลดน้อยลงเว้ย <laughs> ไว้นำขึ้นที่สูงก่อน ผลักเลยผลักเลยผลักเลยไม่สนใจแล้วตอนนี้เราไม่สร้างมิตรแล้วตอนนี้เราจะสร้างศัตรูอ๋อคือเราต้องผลักผมเข้าใจวิธีการผลักแล้วเว้ยคือเราจะต้องผลักคนให้ลงลงข้างล่างเว้ยถ้าเราผลักลงไปด้านล่างมันจะทำให้เพื่อนเสียพลังงานแล้วก็เขาจะโดนแรงน้ำดันเข้าไปอีกทีด้วยมันจะทำให้แบบเปอร์เซ็นต์ลดลดลงไปเยอะขึ้นไงไอ air bubble นี่ก็น่าสนใจนะครับช่วยเพิ่มซื้ออากาศเพิ่มแต่ว่าเราไม่ซื้ออากาศเราจะซื้อของที่เอาไว้ทำลายผู้เล่นอื่นอย่างเช่นฉลามไอ้นี่น่าสนใจแล้วก็ลูกตุ้มมินิก็น่าสนใจมันเป็นแบบที่ถ่วงน้ำหนักปะแบบถ่วงให้แบบว่ายน้ำขึ้นข้างบนไม่ได้อะเดี๋ยวเจอกันใครที่แบบจองล้างจองผ่านพี่แบบผลักพี่ไม่หยุดเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันรอกูมีตังก่อนนะน้องเฮ้ยว่ายขึ้นก่อน <laughs> กูว่ายขึ้นก่อนเลยอันดับแรกไอ้น้อง เรารักกันไว้รอบนี้ผมจะไม่เข้าใกล้ใครนะผมจะอยู่ห่างๆไว้ ไปแล้วแล้วดูท่าว่ายน้ำอ้ายขาน้องทำไมใจร้ายแบบนี้ใครมาใส่ลูกตุ้มดักขากูไว้น้องรักกูมากเลย โอ้โหคนอยู่ในน้ำกันเป็นร้อยแต่ว่าเล่นพี่คนเดียวพระเจ้าโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมโอเคไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วพี่ขออยู่คนเดียวนะพี่ไม่อยู่ใกล้ใครแล้วตอนเนี้ยอย่ามาเข้าใกล้กูน้อง ผมมีตังค์แล้วตอนนี้ผมมีตังค์อยู่สองร้อยนะผมซื้ออากาศเพิ่มได้นะแต่ว่าผมไม่อยากซื้อเราจะเก็บตังค์ไว้ซื้อของแกล้งคนอื่นเท่านั้นเราจะไม่ซื้อของ save ตัวเองเด็ดขาดเพราะว่าเซิร์ฟนี้เราสร้างมิตรไม่ได้แล้วเราต้องสร้างศัตรูนะเซิร์ฟนี้มีคนสร้างศัตรูกับพี่เยอะมากพี่แขนกูแขนกูแขนกูแขนมากมาแล้วมา ขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอเคอย่ามาเข้าใกล้ฉันออกไปไม่เข้าใกล้ใครแล้วไอ้น้องไม่ต้องมารักพี่วันนี้ เอาห่างกันสักพักด้วยน้องไอเบคอนแม่งขับไม่ต้องมาไอเบคอนไปขอยัดผลักหนา ไอ้ไอเบคอนนี่แม่งหลายรอบเลยนะเว้ยมึงเหงาหรือไงวะผมว่าผมซื้ออากาศดีกว่าวะขออนุญาตซื้ออากาศนะโอ้ยกูเกลียดท่าว่ายน้ำตัวเองมากขออนุญาตซื้ออากาศนะเออเออโอเค อุ้ยผมได้อากาศเพิ่มเว้ย ก็มาดิอืมขออนุญาตผลักนะผลักเลยสองคนเก็บสองเก็บสองอย่ามาเข้าใกล้พี่ก่อนน้องตอนเนี้ยอุ้ยได้ตังค์สี่ร้อยพี่รอบนี้เรามีโอกาสชนะได้นะเว้ยผมจะซื้ออากาศอย่างเดียวเลยซื้ออากาศอย่างเดียวโอเคสวยมาก ลาก่อนน้องรอบนี้ชัยชนะเป็นของฉันเราจะเก็บ item ได้ด้วย บึมบัมซัมโบไอ้น้อง กูชนะแน่นอนดานี้เฮ้ยไอ้เบคอนลาก่อนขออนุญาตผลักนะ กูผลักเลยเป็นไง ลาก่อนน้องเอ้ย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 อะไรอะไรอะไรมาเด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  มาเดแล้วว่าเองกับฉันก็จะเฮ้ยเขาซื้ออากาศเพิ่มว่ะไอ้หมอนี่เฮ้ย เฮ้ยเก็บก่อน โอเคเลยได้ของฟรีไม่ต้องซื้อด้วย ฉันได้ของฟรีมาดิตอนนี้เราแข่งกันสองคนนะครับมาดิมาดิมาดิน้องพี่ยังมีตังค์เหลืออยู่นะเว้ย พี่ยังมีตังค์เหลืออยู่นะเว้ยไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี กูผลักเลยเอาตัวยังตัวยัง เรียบร้อยเย้ ในที่สุดชัยชนะก็เป็นของฉันไอ้น้องดูซะด้วยหน้าตาหล่อๆแบบนี้มีคนเดียวนะโอเคไม่รู้เลยแต่ว่าสบายใจแล้วตอนนี้เราชนะโอ้ยฉลามมา อะไรเป็นกระบุนด้วย no ว้าวโอ้โหอะไรมาเนี่ยโดนเยอะแยะไปหมด เออ โอ้โหโดนทั้งฉลามโดนทั้งแมงกะพรุนขอบคุณมากที่ส่งของขวัญให้ แต่เกรงใจมากเลยดูท่าน่าจะรักพี่กันมากเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร no โอ้ฉลามจะกัดกูอยู่เลยเออคนแรกปะเนี่ย โอ้ตาที่แล้วอุตส่าห์ชนะตาที่กูไปก่อนคนแรกเลยเหรอไม่ no no เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยสมจริงมากเลย เฮ้ยน่ารักน่ารักจริงน่ารักจริงจำผมได้ไหมจำไม่ได้หรอกไอ้น้องเองเป็นใครวะชินไงชินไหนอะน้องไม่รู้จักจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้เฮ้ยพี่แป้งมาเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจนะว่าพี่แป้งแล้วตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับพี่แป้งซีบิงนะครับผมพี่แป้งสล็อตหายไปไหนอะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่สองร้อยแปดสิบนะทุกคนแล้วผมมีไอ้ที่ถ่วงน้ำหนักด้วยผมว่าตอนนี้อาจจะชนะได้อยู่เฮ้ยสุกุนะยา กูไปแล้ว กูจะตายแล้วน้องเออไว้ชีวิตพี่ไว้ไว้ชีวิตพี่เถิด ปล่อยพี่ไป สังคมนี้มันอยู่ยากสังคมนี้มันเถื่อนไม่เถื่อนมันอยู่ไม่ได้ ไปเร็วขออนุญาตเติมออกซิเจนนะครับ ขออนุญาตเติมออกซิเจนครับอ้า ผักเลย ขอโทษนะเบคอนแต่สังคมมันบีบให้พี่ต้องเป็นคนแบบนี้ขอโทษด้วยผักเลยผักเลยผักเลย ผักคะน้าผักกาดขาวไอ้ฉลามชอบงับคุณส่วนผมชอบคุณครับลูกกูตายใครเสกฉลามไปแล้วเนี่ยแล้วรวยกันจังเลยเนาะเอาตังค์มาจากไหนกันเนี่ยถ้าไม่มีใครมาแกล้งผมผมก็ชนะได้เว้ยแต่ละคนในเซิร์ฟนี้แบบมีแต่คนจะแกล้งผมเนี่ยดูดี ไอ้น้องปล่อยพี่ไป โดนผลักอีกแล้วอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไร The Wall หรอเฮ้ย วาย ใครซื้อ The Wall บ้า โอ้ว เสียไม่เสียกูเล่น The Warp เลยรวยยังวะแม่งสองร้อยโลเลยนะเว้ยเสียมันเสียกูจัด The Warp คือแบบอลังการมากอยากซื้อเองมากเลยอะเสียดายกูไม่มี Robux เนาะเราต้องผลักคนอื่นแล้วป่ะผมจะตายโอ้ยใครอะไรเนี่ย ตายแล้วผมจำไม่ได้เลยนะคือแบบมันชุลมุนมากเลยนะแบบนี้มันดูยากเว้ยมันดูยากว่าใครเป็นเด็กเกรียนเนี่ยเฮ้ยผมได้ฉลามว่ะมันช็อก login ยี่ครบยี่สิบนาทีมันให้ฉลามมาฟรีหนึ่งตัวโดนโดนใครเด็กเกรียนตาหน้าได้เจอกันโดนพี่ปล่อยฉลามแน่ไอ้น้องเพราะฉะนั้นใครไม่อยากโดนฉลามซวบก็ทำตัวดีๆไว้นะอืมนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะไอ้น้องดูหน้าพี่ไปด้วยหน้าพี่แบบจริงจังมากๆมามาแล้วเว้ยดูได้ฉลามมาจริงด้วยในรอบนี้เราจะโอ้ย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 สองตัวเลยเหรอโอ้ โอ้ยรักกูเกินน้อง เอาตายแล้วกูมีไม่ทันปล่อยปล่อยฉลามโอ้สามตัว no อะไรวะน่ะโอ้ขอบคุณมากสำหรับของขวัญทีหลังไม่ต้องเปิดมากูโดนฉลามกัดสี่ห้าตัวนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้แบบมองไม่ทัน <laughs> มันไวมากมา ตานี้ทุกคนน่าจะใช้ฉลามกันไปหมดแล้วตานี้เลยเป็นตาของฉัน อ่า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 พวกแกโดนฉันปล่อยฉลามแน่ขออนุญาตเสกฉลามนะกูเสกก่อนเลยอ่าเสกใส่ใครดีเสกใส่แท่งน้ำนี่ละกันเห็นดูแต่งตัวตลกดี อืมปล่อยฉลามไปเลยเนาะ <laughs> โดนฉลามพี่กัดไปได้อีกน้องขออนุญาตผลักนะครับสุดสวย เอาผลักไปได้เหรอเอ้ยมันมาล้างแค้นคืนมันมาล้างแค้นคืนไอ้น้องไอ้เด็กเป็นเด็กขี้แค้นละวะมาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็กจะโดนกันหรือเปล่าล่ะก็มาอ่ะไม่ต้องละกูจะไปละวิ่งแล้ว อันน้ำน้ำน้ำอากาศ แล้วกระเด็นแบบกระเด็นไกลเลยมันมาตายตรงหน้าขอบบ่อ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมโอ้โหเป็นบอกเลยว่าเป็น map ที่แบบชุลมุนมากนะบอกเลยว่ารู้สึกว่าเป็น map ที่แบบเล่นยากกว่าไอ map หลับคนสุดท้ายเยอะเลยนะยากกว่าเยอะมากๆอ่ะจริงไอ map นั้นพอยังมีที่ให้แบบเดินบ้างแต่ map นี้มันแคบอ่ะแล้วคนก็เล่นได้เยอะ พอเล่นได้เยอะแล้วแบบมันยากมากใช่แล้วชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามมาด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเออกูโดนอีกแล้วจะปิดคลิปแล้วกูโดนไม่หยุดเลยโอ้ no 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 อย่าทำปีน้องโอ้โอ้อย่าทำไมเป็นไอรอนมันมันใช้ชีวิตยุ่งยากจังวะ ตายคนแรกไปเนี่ยคนแรกจริงด้วย <laughs> จะร้องไห้